วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ท่านวุฒิสภาได้มาพบปะประชาชนในพื้นที่ของอำเภอท่าสองยางค่ะในส่วนของดิฉันนะคะก็จะเสนอปัญหาในเรื่องของ ปัญหาการขาดแคลนน้ำค่ะสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคและก็พื้นที่การเกษตร ในช่วงฤดูแล้งอะค่ะโดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปีอะค่ะ หมู่บ้านในบางพื้นที่ของอำเภอท่าสองยางอะค่ะเราขาดแคลนน้ำใช้อะค่ะ ก็อยากจะฝากท่านวุฒิสภาค่ะติดตามเรื่องโครงการสร้างฝายชะลอน้ำขนาดใหญ่ค่ะที่บ้านขุนห้วยแม่ต้านหมู่ 6 ตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะโดยกรมชลประทานตากค่ะสำหรับผู้ที่ใช้ประโยชน์ในการสร้างฝายชะลอน้ำนี้ก็จะเป็นราษฎรในพื้นที่อำเภอท่าสองยางเกษตรกรในพื้นที่อำเภอท่าสองยางแล้วก็น้ำสำหรับใช้ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในช่วงหน้าแล้งค่ะฝากท่านติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจครับที่ได้ ท่านสวนะครับได้นำคณะ ลงมาพบปะพี่น้องเพื่อรับทราบปัญหาของในพื้นที่นะครับจากการได้รับฟังจากท่านสวแล้วนะครับผมก็มีความรู้สึกดีใจแทนพี่น้องประชาชนทั้งอำเภอเลยก็ว่าได้นะครับที่อยู่ในป่าขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับท่านครับ